ถ้าคุณมี Bitcoin แล้วอยากให้มันงอกเงยดอกผลได้เหมือนฝากธนาคาร หรือสงสัยว่า เอ ไอ จากจีนจะมาโค่นแชมป์เก่าได้จริงไหม และข่าวใหญ่ที่ธนาคารระดับโลกจับมือกับ Ripple เรื่องราวทั้งหมดนี้จะส่งผลกับกระเป๋าเงินของคุณยังไง วันนี้ Crypto Man จะเล่าให้ฟังแบบหมดเปลือกครับ เริ่มกันที่เรื่องแรกครับ ใครที่ถือ Bitcoin น่าจะหูผึ่งกับข่าวนี้ ปกติเราถือ Bitcoin ไว้เฉยๆ รอราคาขึ้นใช่ไหมครับ แต่วันนี้มีโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Babylon Protocol นำทีมโดยคุณ David Tse ศาสตราจารย์จากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด ผู้ซึ่งเคยคิดค้นเทคโนโลยีที่ทำให้เรามี สามจี และ สี่จี ใช้กันทั่วโลกนี่แหละครับ โปรเจกต์นี้เขาตั้งใจจะทำให้ Bitcoin ของเราสามารถนำไปวางค้ำประกัน หรือที่เรียกว่า Staking เพื่อรับผลตอบแทนได้ โดยที่เราไม่ต้องโอนเหรียญไปให้คนอื่นดูแลครับ ล่าสุดเขาเพิ่งได้เงินระดมทุนไปถึง สิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อพัฒนา BTC Wall ซึ่งเป็นเหมือนอุโมงค์ทางด่วนที่เชื่อม Bitcoin เข้ากับโลกการเงินแบบไร้ตัวกลาง หรือ DeFi ได้อย่างปลอดภัย แถมเขายังวางแผนจะเชื่อมกับ Aave แพลตฟอร์มกู้ยืมชื่อดังในไตรมาสที่ สอง ของปี สองพันยี่สิบหก นี้ด้วยครับ มาดูข้อดีข้อเสียกันครับ ข้อดีคือมันเป็นการปลดล็อกมูลค่ามหาศาลครับ จากเดิมที่บิตคอยน์เหมือนทองคำที่เก็บไว้ในตุ่ม ตอนนี้มันจะกลายเป็นสินทรัพย์ที่สร้างกระแสเงินสดได้ และที่สำคัญคือความปลอดภัยครับ เพราะเราไม่ต้องโอนเหรียญไปฝากไว้กับเว็บเทรด ลดความเสี่ยงที่เว็บจะปิดหนีหรือโดนแฮ็กไปได้เยอะเลยครับ ส่วนข้อเสียคือเรื่องความซับซ้อนครับ ระบบนี้ต้องใช้ความรู้ทางเทคนิคพอสมควรในการเชื่อมต่อ ถ้าเราทำผิดขั้นตอน หรือทำกุญแจส่วนตัวหาย ก็อาจจะสูญเงินได้ อีกอย่างคือความเสี่ยงของระบบโค้ด หรือ Smart Contract ถ้ามีการเขียนโค้ดผิดพลาด ก็อาจจะเป็นช่องโหว่ได้เหมือนกันครับ ขยับมาที่วงการเทคโนโลยีกันบ้างครับ ตอนนี้ทั่วโลกกำลังจับตามอง DeepSeek บริษัทสตาร์ทอัพจากประเทศจีน ที่กำลังจะปล่อยของดีออกมาครับ นั่นคือโมเดล เอ ไอ ตัวใหม่ ชื่อว่า DeepSeek V4 เจ้าตัวนี้ถูกเคลมว่าเก่งเรื่องการเขียนโค้ดคอมพิวเตอร์แบบสุดๆ ถึงขนาดที่มีผลทดสอบออกมาว่าสามารถเอาชนะ เอ ไอ ตัวท็อปๆของฝั่งอเมริกา อย่าง Claude หรือ จี พี ที ได้เลยครับ จุดเด่นคือมันสามารถสร้างโค้ดโปรแกรมจากการวาดรูปสเก็ตช์โง่ๆของเราได้แม่นยำมาก คาดว่าจะเปิดตัวให้ใช้กันช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบหก นี้ครับ และที่ใจป้ำสุดๆ คือเขาจะเปิดเป็น Open Source ให้คนทั่วไปเอาไปพัฒนาต่อได้ด้วย ข้อดีของเรื่องนี้คือการแข่งขันครับ เมื่อมีคู่แข่งที่เก่งและราคาถูกกว่า โดยใช้ชิปประมวลผลของจีนเอง จะทำให้ต้นทุนการใช้ เอ ไอ ทั่วโลกลดลง นักพัฒนาโปรแกรมจะมีเครื่องมือดีๆ ใช้ฟรีหรือจ่ายน้อยลง ทำให้แอปพลิเคชันใหม่ๆ เกิดขึ้นได้เร็วมากครับ แต่ข้อเสียที่ต้องคิดคือเรื่องความปลอดภัยของข้อมูลครับ ด้วยความที่เป็นบริษัทจีน หลายคนในฝั่งตะวันตกอาจจะกังวลเรื่องความเป็นส่วนตัว หรือการส่งข้อมูลกลับไปที่เซิร์ฟเวอร์จีนครับ นอกจากนี้กำแพงภาษาและตรรกะความคิดของ เอ ไอ ที่ถูกสอนด้วยข้อมูลจากจีน อาจจะมีความแตกต่างจากที่เราคุ้นเคยกัน ต้องใช้เวลาปรับตัวกันสักพักครับ ข่าวที่ สาม นี้ถือว่าเป็นก้าวสำคัญของวงการเงินโลกครับ BNY Mellon ธนาคารที่เก่าแก่และยักษ์ใหญ่มาก ได้เปิดตัวบริการเงินฝากแบบ Tokenized อธิบายง่ายๆ คือ เขาเอาเงินฝากในบัญชี มาแปลงร่างเป็นข้อมูลดิจิทัลบน Blockchain เพื่อให้โอนไปมาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่น่าดีใจสำหรับชาวคริปโตคือ Ripple ได้ออกมาบอกว่า BNY คือพันธมิตรหลักของเขาครับ และ Ripple Prime ก็เป็นลูกค้ากลุ่มแรก ๆ ที่ได้ใช้ระบบนี้ ซึ่ง BNY เองก็เป็นคนดูแลสินทรัพย์สำรองให้กับ อาร์ แอล ยู เอส ดี หรือเหงียน Stablecoin ของ Ripple อยู่แล้วด้วย งานนี้มีสถาบันการเงินระดับโลกตบเท้าเข้าร่วมเพียบเลยครับ ข้อดีชัดเจนมากครับ คือความเร็วและสภาพคล่อง บริษัทระดับโลกจะไม่ต้องรอวันทำการธนาคารอีกต่อไป เงินหมุนได้เร็วขึ้น บริษัทก็โตไวขึ้น และการที่ธนาคารใหญ่ขนาดนี้ลงมาเล่น มันคือเครื่องการันตีว่า Blockchain คือของจริงครับ ส่วนข้อเสียคือมันยังเป็นระบบปิดครับ เขาใช้ private blockchain ที่ธนาคารคุมเอง คนทั่วไปอย่างเราๆ ยังเข้าไม่ถึงบริการนี้โดยตรง มันเป็นสนามเด็กเล่นของรายใหญ่และสถาบันการเงินก่อน ซึ่งอาจจะทำให้ช่องว่างระหว่างรายใหญ่กับรายย่อย ห่างกันออกไปอีกในช่วงแรกครับ ต่อเนื่องจากข่าวเมื่อกี้ครับ ข่าวที่ สี่ เป็นเรื่องน่ายินดีของแฟน XRP ครับ ล่าสุด Ripple ได้รับใบอนุญาตจาก เอฟ ซี เอ หรือกลตของประเทศอังกฤษเรียบร้อยแล้วครับ นั่นหมายความว่า Ripple สามารถให้บริการเกี่ยวกับการชำระเงินด้วยคริปโตในอังกฤษได้อย่างถูกกฎหมาย หลังจากที่สู้รบตบมือเรื่องกฎหมายในอเมริกามานาน การที่อังกฤษยอมรับแบบนี้ ถือว่าเป็นการเปิดประตูบานใหญ่สู่ตลาดยุโรปเลยครับ ข้อดีคือความเชื่อมั่นครับ สถาบันการเงินในอังกฤษจะกล้าใช้ระบบของ Ripple มากขึ้น เพราะมีกฎหมายคุ้มครองแล้ว ไม่ต้องกลัวโดนเช็คบิลย้อนหลัง สิ่งนี้จะช่วยดันให้มีการใช้ XRP จริง ๆ ในระบบเศรษฐกิจครับ แต่ข้อเสียก็มีครับ คือเรื่องของราคาที่อาจจะผันผวนครับ บ่อยครั้งที่พอมีข่าวดีออกมา นักเก็งกำไรก็จะเทขายทำกำไรระยะสั้น หรือที่เรียกว่า sell on fact ดังนั้นใครจะเข้าซื้อช่วงข่าวดีแบบนี้ต้องระวังดอยด้วยนะครับ และถึงแม้อังกฤษจะผ่าน แต่กฎหมายแต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกัน การใช้งานทั่วโลกแบบไร้รอยต่อจริง ๆ ยังต้องใช้เวลาเจรจาอีกพักใหญ่ครับ ปิดท้ายด้วยข่าวเอาใจชาว Pi Network ครับ ทีม Pi Core Team ได้ปล่อยเครื่องมือตัวใหม่ที่ช่วยให้นักพัฒนาแอปพลิเคชัน สามารถเอาระบบจ่ายเงินด้วยเหงียน Pi ไปใส่ในแอปของตัวเองได้ง่าย ๆ เลยครับ เขาเคลมว่าใช้เวลาติดตั้งไม่ถึง สิบ นาที นี่คือความพยายามที่จะสร้างระบบนิเวศ ให้เหงียน Pi สามารถเอาไปแลกของ ซื้อบริการ หรือใช้งานในแอปต่างๆ ได้จริงครับ ไม่ใช่แค่กดขุดเหงียนเล่นไปวันๆครับ ข้อดีคือการสร้าง Utility ครับ ถ้าเชื่อมต่อง่าย คนทำแอปก็อยากจะเอาไปใช้ พอมีที่ให้ใช้เหงียนเยอะขึ้น มูลค่าของเหงียน Pi ก็จะเกิดจากความต้องการจริง ๆ ไม่ใช่แค่การปั่นราคาครับ แต่ข้อเสียที่ยังแก้ไม่ตกคือเสียงบ่นจากผู้ใช้ครับ หลายคนยังติดปัญหาเรื่อง KYC หรือการยืนยันตัวตนที่ล่าช้ามาก บางคนรอมาเป็นปีแล้วยังไม่ได้ย้ายเหงียน รวมถึงความไม่ชัดเจนว่าเมื่อไหร่จะเปิดให้ซื้อขายได้อย่างเสรีจริง ๆ ครับ ตรงนี้ถ้าทีมงานยังแก้ปัญหาความล่าช้าไม่ได้ ความเชื่อมั่นอาจจะลดลงเรื่อยๆ ครับ สรุปนะครับเพื่อนๆ โลกคริปโตกำลังเปลี่ยนจากการเก็งกำไรไปสู่การใช้งานจริงมากขึ้นเรื่อยๆ ครับ ไม่ว่าจะเป็น Bitcoin ที่เริ่มกินดอกเบี้ยได้ หรือ Ripple ที่ธนาคารเริ่มยอมรับครับ ปี สองพันยี่สิบหก นี้น่าจะเป็นปีที่สนุกมากครับ เพื่อนๆ ฟังแล้วคิดว่าข่าวไหนน่าตื่นเต้นที่สุดครับ หรือใครรอ KYC ของ Pi อยู่บ้าง ลองคอมเมนต์มาบ่นหรือมาคุยกันได้ข้างล่างนี้เลยครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอน ถ้าชอบข้อมูลลึกๆ แต่ฟังง่ายแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งช่อง Crypto Man ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารสำคัญ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้พอร์ตของทุกคนเขียวสดใส สวัสดีครับ